สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาขออนุญาตทำคลิป random อ่านไพ่เช่นเคย วันนี้จะมาในหัวข้อตัวตนใดของคุณกำลังเปิดออกนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็น guideline ให้กับคนที่เข้ามาดู ไม่มากก็น้อยและถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดู5ใบนะครับ ตัวตนใดของคุณกำลังเปิดออกนะครับ เป็นการเปิดแบบ บางคนนะครับ เป็นการเปิดแบบพังทลายก็ได้นะครับ สิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่เคยใช่นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน แบบกระทัน พันด่วนนะครับ อาจจะมีการพังทลายของสิ่งที่เป็นอยู่ นะครับ เพื่อเปิด ตัวตนใหม่ของคุณนะครับ มันเหมือนกับ เป็นตัวตนที่ พังทลายลงนะครับ ด้วยความกลัว ด้วยความเจ็บปวดนะครับ บางคนอาจจะ สูญเสียในสิ่งที่มีนะครับ เหมือนตายทั้งเป็นนะครับ เหมือนไม่เหลืออะไรเลยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นการพังทลายเพื่อตัวตนของคุณที่แท้จริง เพื่อ เปลี่ยนบทบาทนะครับ เพื่อก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ ตัวตนใหม่ของคุณนะครับ เป็นการฟื้นฟู เป็นการถูกหยิบยื่นมาให้ นะครับ เป็นบททดสอบก็ได้ที่มันจบลงไปนะครับ มันอาจจะเกิดแบบกระทันพันด่วนแบบที่บอกนะครับ แต่ว่าคุณมันไม่ได้เกิดโดยไร้เหตุผลนะครับ เป็นการถูกหยิบยื่น การถูกการช่วยเหลือ ถูกการชี้นำนะครับ เหมือนคุณ คุณจบบทนั้นไปแล้วอะ คุณจบบทเรียนเก่าบทชีวิตเก่าไปแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ที่จะต้อง จบลงนะครับ เรามองว่าจบแบบพังทลายด้วย นะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ไม่สามารถที่จะไปต่อกับคุณได้ นะครับ ขอดู ไพ่ Oracle หน่อยนะครับ ขอ4ใบตัวตนใด ของคุณกำลังเปิดออก เหมือนคุณ สำเร็จการศึกษาสำเร็จบทเรียนจบบทเรียนนะครับ ได้รับเกียรติบัตรนะครับ จบหลักสูตร แล้วก็ต้องก้าวไปสู่บทบาทใหม่ บทบาทชีวิตจริงๆของคุณนะครับ ต้องมี5ใบ มันเหมือนกับเป็น มุมมองใหม่นะครับ ตัวตนใหม่ของคุณที่คุณจะได้เห็น อย่าให้ความกลัวอย่าให้สิ่งที่ เป็น ความเคยชินเดิมนะครับ ความชอบเดิม safe zone เดิมการไม่กล้า นะครับมาฉุดรั้งคุณนะครับมันเป็นความกลัวรูปแบบหนึ่ง นะครับมันเป็นความไม่มั่นใจมันเป็นการไม่กล้า ไม่เปิดรับ ตัวตนใหม่ของคุณนะครับเพราะว่าตัวตน เดิมของคุณมันจบแล้วมัน มันสิ้นสุดมันสำเร็จนะครับถึงมันจะจบแบบ พังทลายมันมีหลายการจบแบบหลายรูปแบบนะครับถึงมันจะจบแบบพังทลายแต่มันเป็นการจบเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์นะครับ แล้วตัวตนใหม่ของคุณมันเป็นตัวตนที่ ไปอีกเลเวลหนึ่งเป็นตัวตนที่มันจะงดงามนะครับคุณไม่ต้องกลัว คุณอาจจะอยู่ในภาวะความไม่มั่นใจก็ได้นะตอนนี้เนาะมัน เป็นสิ่งที่ทำให้คุณกังวลว่า คุณจะไปต่อยังไง นะครับมันก็เลยฉุดรั้ง นะครับความคิดฉุดรั้ง การทำอะไรของคุณ นะครับต่อจากนี้ แต่ว่ามองว่าสิ่งที่คุณจะได้ไปทำไปเป็นเนี่ยมันเป็นตัวตนที่งดงามนะครับ มันไม่ได้น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวก็คือความไม่กล้าของเรานั่นแหละนะครับ โอเค ตัวตนใดของคุณกำลังเปิดออก มันอยู่ในช่วงสับสนเนาะ นะครับ มันอยู่ในช่วงสับสนนะครับ ความเป็นคุณใน เวอร์ชั่นเก่า แล้วก็เวอร์ชั่นใหม่นะครับคุณก็รู้อยู่นะครับว่าถ้าเป็นพลังงานของคุณนะครับคุณก็รู้อยู่ว่า มันถึงทางแยกณตอนนี้นะมันถึงทางแยกมันเหมือนกับมันเป็นบทบาทใหม่ของคุณที่คุณ จะได้ไปต่อแต่คุณอาจจะยังไม่เห็นว่า คุณจะเดินไปทางไหน นะครับ มันเหมือนคุณยังไม่รู้ทิศทางแต่คุณรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณเจออยู่มันจบ มันต้องเริ่มใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยขอถ้าตามไพ่เนี่ยขอให้คุณ คิดไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณสู่ตัวตนใหม่ของคุณเนี่ย มันมีเป้าหมาย ก็คือ ทางที่ดีของคุณมันเหมือนถูกจับวางไว้แล้วเป็นครูรุครูบาอาจารย์นำพา นะครับ การตัวตนใหม่ของคุณเอื้อกับ ความสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองด้วย นะครับอย่าให้ความกลัวความสับสน มาเป็นตัวขวางกั้นฉุดพลังของคุณนะครับ ขอให้ดับสภาวะแล้วก็ลื่นไหลไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับฟังเสียงของหัวใจตัวเองนะครับดูตามความเป็นจริง นะครับ รับรู้ภาวะปัจจุบัน นะครับเหมือนคุณมีครูครูบาอาจารย์ชี้นำทาง คอยไกด์ไลน์ให้นะครับ คุณไม่ได้เดินคนเดียวนะครับระหว่างทางแยกนี้ การสับสนเนี่ย มันอาจจะมีความคิดมีตัวฉุดรั้งนะครับ เข้ามาทำให้คุณสับสนทำให้คุณกลัวทำให้คุณดึงพลังงานของคุณน่ะ ก็ดึงมานะครับดึงมาเห็นเป็นผู้ดูว่า เรามีสภาวะนี้อยู่เพราะอะไรเนาะนะครับ เราก็จะแยกออกจากสิ่งนั้นนะครับ โอเคแล้วก็ เมื่อคุณดับสภาวะได้เนี่ย การเดินทางของคุณไปสู่ตัวตนใหม่ของคุณเนี่ยมันเริ่มขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวขอดูเพิ่มนะครับ ตัวตนใดของคุณกำลังเปิดออก สำหรับที่3นะครับ สำหรับนี้นะครับ มองว่าการพังทลายของคุณเนี่ยนะครับ ที่เป็นตัวตนเก่าเนี่ย มันเหมือนกับ ความเป็นอัตตา นะครับ ความเป็นอัตตา ถือตัวถือตนนะครับ ความเป็นพลังงานที่มันไม่เอื้อกับคุณเนี่ย เหมือน มันพังทลายจนเหมือนคุณไร้ตัวตนอ่ะ มันเหมือนคุณ มันเหมือนสิ่งนั้นน่ะ มันจะต้อง ดับไปพร้อมกับตัวตนเก่า นะครับ ไพ่กำลังจะบอกแบบนี้ นะครับ สิ่งที่คุณลุ่มหลง สิ่งที่คุณ รู้สึกว่าจะต้องได้ จะต้องมี จะต้องเป็น เหมือนทำให้คุณ เรียนรู้นะครับ การดับสิ่งนั้น นะครับ ว่ามันเปลี่ยนแปลง ว่ามันไม่ใช่ ว่ามันไม่ใช่เป้าหมาย มันไม่ใช่ตัวตนของคุณที่แท้จริง มันไม่ได้ถูกทาง นะครับ หรือเรากำลังหลง หรือใดๆก็ตามตามเป้าหมาย นะครับ ที่ครูบาอาจารย์วางไว้นะครับ แต่คุณไม่ต้องไปยึดติด ไม่ต้องไปเศร้า ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ตัวตนใหม่ของคุณเป็นตัวตนที่ ดีงามกว่านะครับ ถูกทางกว่า มั่นคงกว่านะครับ แข็งแรงกว่า แล้วก็เป็นทางที่ใช่กว่า นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวขอดู Celtic Cross 10 ใบนะครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นไหมอะครับ Six of Pentacles เหมือน เป็นการช่วยเหลือ ไม่ต้อง ถ้าสมมติว่าโดน ถ้าใครโดนเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์ เกี่ยวกับ การพังทลายในเรื่องนี้นะครับ หมดเลย หมดตัว หมดทุกอย่าง คุณจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ตัวตนของคุณในตัวตนปัจจุบันเนี้ยนะครับ ตัวตนที่ เป็นตัวตนใหม่เนี่ยเพื่อ ให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าเดิม เป็นคนที่เอาอยู่ในทุกสถานการณ์นะครับ เป็นคนที่มั่นใจ มั่นคงนะครับ เสถียรในสภาวะอารมณ์ แล้วก็สิ่งที่จะมากระทบในภายภาคหน้า นะครับ ตัวตนของคุณ แล้วก็ สิ่งที่จะต้องดับนะครับ ก็คือ ความสับสนเนาะ ความ ไม่มั่นใจนะครับ ความกลัวต่างๆนะครับ การไม่กล้า การที่รู้สึกไร้ค่า หรือใดๆก็ตาม ให้ดับสภาวะเหล่านี้นะครับ เพราะว่าตัวตนของคุณณตอนนี้เป็นคนที่ แข็งแกร่งมากๆแล้วนะครับ ผ่านทุก เหตุการณ์มาได้ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้นะ แล้วมันเป็นพลังงานของคุณ ก็แสดงว่าคุณผ่านจุด นั้นมาแล้วนะครับ เข้มแข็งมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นอีกเลเวลหนึ่งของตัวคุณ นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ เกี่ยวกับ สายจิตวิญญาณพลังงานนะครับ มันเป็นจุด เปลี่ยนเพื่อ การยกระดับคุณนะครับ ให้คุณได้กลับเข้าสู่ ตัวตนที่แท้จริงของคุณนั่นแหละ ได้เชื่อมต่อกับ ตัวตนของคุณนะครับ ตัวตนจริงๆของคุณ จิตวิญญาณเดิมแท้ ของคุณ เซนส์ของคุณต่างๆ มันกำลัง พุ่งทะยานนะครับ มันเหมือนมันกำลังโดดเด่นใน อนาคตอันใกล้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เหมือนภาวะอารมณ์ ภาวะความรู้สึกของคุณมันเสถียรนะครับ เหมือนคุณ ไม่ว่าอะไรที่เข้ามากระทบคุณเนี่ย คุณเป็นผู้ดูได้ <coughs> คุณดูสภาวะตัวเอง บางทีอาจจะทันบ้างไม่ทันบ้าง แต่คุณก็เห็นว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเพราะอะไร มันเป็นอัตตา มันเป็น ภายในของเรา มันเหมือนคุณเห็นแล้วคุณ ฝึกตัวเอง เรียนรู้ตัวเองไปด้วยนะครับ ในช่วงนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวตนใดของคุณกำลังเปิดออก เป็นตัวตนใหม่นะครับ เป็นตัวตนที่ดีกว่าเดิม เป็นเวอร์ชั่นใหม่ ประมาณนี้นะครับ คุณไม่ได้เดินคนเดียว นะครับ โอเค สุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอพลังงานดีๆ แล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ